เราจะเราจะไปกินอาหารทะเลกัน รีบมามากนี่โอ้โหเขาก็จะมีรถไปรับตรงที่เราจอดรถเลยนะครับ นี่ดูบรรยากาศมืดหน่อยนะครับแต่ว่าก็โอเคนะ เดี๋ยวเราจะไป นั่นแหละตรงชายหาดเลยนะครับของที่นี่ Xana Laguna Resort รู้สึกวันนี้จะเป็นวันนี้มันจะเงียบนะเพราะเป็นวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับ ที่นี่เขาจะใช้รถ กอล์ฟนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเสาทุกต้นจะเป็นเสากลมหมดนะฮะ นี่ครับโอ้โห นี่ครับพี่เขาชำนาญทางมาก แอร์ฟิตเนสนะครับ เอาละครับน่าจะถึงแล้วตรงชายหาดครับอาหารทะเล ก็นี่แหละ โอ้ นี่ดู โอ้ โอ้ นี่เป็น ตรงไหนเอ่ยนี่เหรอฮะ
ครับตรงข้างหน้าเลยนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวเรา ลงแล้วเราไปเลยครับ โอเคครับตรงนี้แหละ โอ้นี่ ริมน้ำเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตรงไหนวะ โอ้โหดูดูดู เราจะได้เซตนี้ฟรีนะครับ เนี่ยเซตสามเก้าเก้าเนี่ย แล้วเราก็มาสั่งไอ้พวกนี้แหละ แต่ผมโอ้โหดูมันก็เป็นของทอดธรรมดาแหละ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว รอดูออเซตนี้ดีกว่า
อ่าแล้วผมเอานี้เอานี้เพิ่มอีกสองเซต
สำหรับกี่คนครับ
ก็นี่มันสามเก้าเก้าเก้าไหมเหรอ
ใช่ครับสำหรับกี่คนทานครับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะกินสองคนแต่ผมจะสั่งอีกเพิ่มอีกเซตหนึ่งแต่ผมว่าสั่งมัน
อ๋อ คนละเซตใช่ไหมครับผมก็คืออันนี้อันนี้ฟรีเซตหนึ่งแล้วก็สั่งเพิ่มเซตหนึ่ง
เออ เออสั่งเพิ่มสองเซตก็ได้เดี๋ยวมันไม่พอกินมันมันเยอะไหม
เยอะครับผม
เอาเหรองั้นเอาเออไม่หรอก
เอาเซตเดียวก่อนก็ได้ครับเพราะมันจะมีอันนี้ด้วยครับมีข้าวผัดมีอันนี้ด้วยครับ
งั้นเอาสองเซตแล้วก็เอาก็คือเอาเออเซตหนึ่งก่อน
เอาแอดมาเซตหนึ่งนะครับทั้งหมดเป็นสองเซตนะครับ
เออแล้วก็ อ่าโอเค
ครับผม
แล้วก็น้ำเปล่า
ครับผม
โอเค นี่ครับเซตนี้มันเขาให้ฟรีเซตหนึ่งนะ แต่ผมว่ามันผมว่ามันไม่พอผมกินหรอกวะ ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอาไปกินบะหมี่เออแฮมเบอร์เกอร์
ดูชายหาดนะครับ ก็ โหเขามาตกหมึกกันเมื่อวันนี้ ชายหาดของที่นี่
นี่โอ้โหมีดีเจมาเล่นด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวขอไปถ่ายเขาหน่อยแล้วกัน เพลงมันคงไม่นั่นนะ ขอถ่ายดีเจหน่อย อ่า ตรงนี้มันเป็นหาดนะครับ โอ้โห ต้องมาดูกลางวันนะผมว่า เออ อ๋อเขามีการแข่ง เขามีการแข่งไตรกีฬามาตอนกลางวันเลยนะครับ ที่นี่ ตรงนี้มันชื่อ Xana นะ
ทอดมันเปลี่ยนเป็น
อ่ะได้
สปริงโรลนะ
ได้ครับได้ครับ ก็คือปอเปี๊ยะใช่ไหม มันคือปอเปี๊ยะ โอเค มาแล้วมาแล้วสปริงโรลนะครับเออเดี๋ยวอันนี้ผลไม้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ได้ครับผมพี่ นะโอเค ครับ ก็ของมาแล้วนะครับอาหาร เดี๋ยวต่อไปเราก็จะถ่ายรูป เป็นคำแนวของผม ต้องฉายแสง มีส้มตำด้วยครับ กินเลย เออกินเลยดิ ก็กินไปเลยดิเธอกินหมดไปละ นี่ครับ อาหาร ก็เนี่ยมีเนี่ย ส้มตำนะครับ โอเคแค่นี้แล้วมีผลไม้เนี่ย กินไอ้กุ้งปูอะไรเมื่อไหร่มันจะมา มาแล้วอ่ะวาง โอ้นี่ครับมาแล้วครับ นี่หมดแล้วใช่ไหมฮะ
หมดแล้วครับ
โอเค นี่ก็คือ
ได้ไหมครับผม
ได้ได้น่ากินมากเดี๋ยวขอถ่ายก่อน ตืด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 โอ้โห เอาละครับเดี๋ยวเราจะลองแดกกันนะครับ เอาปูก่อนแล้วกัน กินปูก่อนเนี่ยวะ กิน ปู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 เนี่ย หืม ดูเลยบีบมาแม่ง โห อืม โอเคนะ เนื้อดี อืมสดดี สดสด ปูโอเคครับ เนี่ยดูอ่ะ ต่อไปเป็นปลาหมึก เขามีซีฟู้ดไหมเราจิ้ม ปลาหมึกก่อนเลย นี่ครับ โอเค ใครเยี่ยมมาพักที่นี่ก็โอเคนะครับ Angsana อาหารใช้ได้นะ ลองชิมส้มตำดู ส้มตำนี่เป็นไง ก็พอได้เลยนะอาหารที่นี่ ให้ผมให้คะแนนนะก็ให้ประมาณสัก แปดเลยอร่อยอร่อย มันช้อนมันเล็กจังวะ ปูเปิดใช้ได้ มีกุ้งครับ กุ้งลายเสือนะเนี่ย ลองดูเลย เซตเนี่ยมันสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ เขาจะให้ฟรีหนึ่งเซตไงเราก็สั่งมาเซตหนึ่ง หวานเนี่ย โจติดทะเลเรื่องของไม่สดก็แย่นะอร่อยอร่อย อืม โอเคครับ อาหารวันนี้ ผ่านเลย แม่นึกว่าต้องออกไปกินชายสี่หมี่เกี๊ยวซะแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ ยังคิดอยู่เนี่ยว่าจะไงดีวะ กุ้งมันอร่อยอยู่ ส้มตำก็รสชาติดีครับ เขาเสิร์ฟแนวแบบฝรั่งอ่ะ ข้าวผัดก็ อืม รสชาติกินได้ โอเคนี่มื้อค่ำนะครับที่นี่ Angsana เดอะลากูนนะ โอเค Masterhup ครับสวัสดีและติดลมนะปูม้าเขาดีมากนะนี่ผมสั่งมาอีกครึ่งครึ่งโลนะประมาณสองตัว กินไปเถอะกินไม่จนนะครับ วันนี้นกก็ไม่เข้านะช่างมัน วันนี้วันดินนะต้องกินต้องใช้เงินนี่เป็นปลานะผมลืมไม่ดู ปลาเขาห่อมาเนี้ย ห่อใบตองไปย่างไม่รู้ปลาอะไรปลาโค้งไม่รู้เนี่ย ตาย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 เละเละเละ ลองดูดิลองดูดิ ปลาอะไรวะปลาพงเหรอ อืมอร่อย อืม อร่อยหลายอย่างครับ โอเครอรอสั่งปูมาอีก นี่นะ ครึ่งโลนะครับสองตัวนี่ นี่นี่มาแถมมาเอาโอเคเดี๋ยวกินก่อนแล้วกัน นะ โอเคขอกินก่อนแล้วกัน กล้ามแม่งโคตรใหญ่เลย วิธีกินปูให้ดีนะครับ นี่ เคาะตรงนี้ โหแต่มันร้อนนะเนี่ยเคาะตรงนี้ เนี่ยเคาะสองด้านนะครับ เสร็จแล้วก็บีบ ปึ๊บโอ้โห ร้อนอยู่นะ มันไม่ออกมาโอเคแค่นี้ขอกินก่อนแล้วกัน ดูดิเป็นตอนเลยอ่ะโอ้โหเนี่ยดู กินเงี้ยดูเป็นก้อนเนี่ยนะ อืม มีเพลงให้ฟังด้วย เพลงไม่รู้โดนลิขสิทธิ์ป่ะไม่รู้ ช่างมัน โอเคนะครับ Masterhup ครับวันนี้มากินมื้อค่ำที่ Angsana Laguna Resort ลากูน่าอะไรไม่รู้ช่างมันเลย เดี๋ยวแชร์ให้แล้วกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะ Masterhup ครับสวัสดี ก็เดิน มันมืดตัวเนี่ยก็เดินมาดูนี่นะชายหาดของ อะไรล่ะเขาเรียกอะไรวะ ที่อังสนานะครับ ตรงข้างหลังนี่ก็คือ ร้านซาน่านะที่ผมทานอาหารเมื่อกี้นะ นี่เรามาเดินดูคลื่น นะเรือประมงเขาว่าเขาเขียว ตรงนี้เป็นอ่าวนะครับเป็น ชายทะเล ก็นี่แหละ ก็มีคลื่นมีกลิ่นทะเลครับ นี่แหละ คืนนี้พระจันทร์ไม่เต็มดวง บอกเขาก็ ไดทะเลกันนะ ออกไปไดหมึกหรือเปล่าเนี่ยไฟเขียวเต็มเลยนะครับ เห็นไหม เสียงคลื่นก็ ซัดสาดเสียงคลื่นซัดสาด เนี่ยมืดนะเห็นไหมมืดไหมเห็นหน้าผมว่าไม่รู้นะก็นี่แหละ เดี๋ยวเราฟังเสียงคลื่นเสร็จแล้วเราไป นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่พรุ่งนี้เดี๋ยวเบรคฟาสต์อาหารเช้าเดี๋ยวผมจะมารายงาน แต่เนี่ยซาน่าเนี่ยเขาให้เขาบอกว่าเดินมาได้นะหมายถึงว่ารถเข้ามากินได้ใครอยากจะมาที่ อังนานะ ไอชุดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็โอเคนะ อร่อยดีเมื่อกี้ที่ผมกินอ่ะ แล้วสั่งปูมาต่างหากผมว่าปู เขาทำไวไปหน่อยเพราะชุดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทอร่อยอร่อย อร่อยมากเลย มีปูมีกุ้งมีปลาหมึก มีปลานะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดของ Angsana อะไรล่ะ ลากูน่ารีสอร์ทป่ะ นั่นแหละ hotel หรืออะไรสักอย่างนะฮะนี่ โชว์ไปหน่อย นะตรงนี้เขาแข่งไตรกีฬากันด้วยนะครับ เมื่อวันนี้แหละ นะครับ โอเค Masterhup ครับ สวัสดี